ข่าจ้ะพี่น้องต้นข่านี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังเจริญเติบโตเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน ยายตึงจะให้ดูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องยายตึงเห็นของดี มื้ออื่นเอาเสียมมานำดีบ่นี่ เว้ยพี่น้องจ้ะ ยายตึงเห็นกิ๊บปม ขวยกิ๊บปมขวยกิ๊บปมจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อพื้นก็พากันไถ กบเฟียงเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้องเป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ไถเรียบร้อยแล้ว กบเฟียงไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฝนออกนี่เพิ่นก็พากันหว่านพี่น้องจ้า ยายตึงเห็นกิ๊บปม ขวยกิ๊บปมขวยกิ๊บปมจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อพื้นขวยกิ๊บปมเนาะกิ๊บปมกิ๊บปมจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องต้นมี ถ้าดอกเพิ่นบานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดอกบานออกมาจ้ะพี่น้องจ้ะ เอ้ยนี่ก็บ่ใช่เนาะบอกไปก็บอกบ่ถูกดอกพี่น้องกำลังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะพี่น้องเห็นแต่ใบหย่อนลงมานี่ เพิ่นก็เตรียมหว่านข้าวเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้องข้างบนนั้น เสียบมันเรียบร้อยเตรียมไถเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ พอ ถ้าพอเพิ่นข้างบนนั้น เสียบมันเรียบร้อยเตรียมไถเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ พอ ถ้าพอเพิ่นอันนี้ก็มีประโยชน์หลายเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ถ้ามันหลายๆเพิ่นก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ไปไผ่เป็น เป็นเป็นนี่เนาะเขามาพี่น้อง เฮาก็มุง กันความร้อนได้ดีเลยจ้ะพี่น้องจ้า ต้นที่เห็นนี่ก็เป็นต้น เนี่ย ต้นที่นี่เนาะ เพิ่นว่าบ่น้อเนาะเห็นหลายจ้ะพี่น้องหลาย เอ้ยนี่ก็บ่ใช่เนาะบอกไปก็บอกบ่ถูกดอกพี่น้องกำลังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะพี่น้องเห็นแต่ใบหย่อนลงมานี่ เพิ่นก็เตรียมหว่านข้าวข่าจ้ะพี่น้องต้นข่านี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังเจริญเติบโตเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน เขาเรียกว่าหญ้าคาจ้ะพี่น้องหญ้าคาก็มีประโยชน์หลายจ้ะพี่น้อง เฮาเกี่ยวแล้วก็ไปทำเป็น นิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำเป็นแผง สวัสดีจ้ะเพื่อนๆพามาดูนาเนาะ เตรียมไถ เพิ่นก็ไถไว้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องเข้าแล้วจ้ะพี่น้อง ยายตึงขอโทษขออภัยเด้อ นี่ล่ะจ้ะ พี่น้องจ้า ไถเรียบร้อยแล้ว กบเฟียงไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฝนออกนี่เพิ่นก็พากันหว่านนะ หอมเด้จ้ะพี่น้อง หอมเด้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ พามาชมธรรมชาติพื้นนา หอมเด้จ้ะพี่น้อง หอมเด้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ พามาชมธรรมชาติพื้นนาพี่น้องจ้า ยายตึงเห็นกิ๊บปม ขวยกิ๊บปมขวยกิ๊บปมจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อพื้นเรียกว่าหญ้าคาจ้ะพี่น้องหญ้าคาก็มีประโยชน์หลายจ้ะพี่น้อง เฮาเกี่ยวแล้วก็ไปทำเป็น นิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำเป็นแผงก็พากันไถ กบเฟียงเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้องเป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ก็พากันไถ กบเฟียงเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้องเป็นข้าวนาปีเฮาเนาะเขาเรียกว่าหญ้าคาจ้ะพี่น้องหญ้าคาก็มีประโยชน์หลายจ้ะพี่น้อง เฮาเกี่ยวแล้วก็ไปทำเป็น นิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำเป็นแผงข่าจ้ะพี่น้องต้นข่านี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังเจริญเติบโตเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน เดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ไถเรียบร้อยแล้ว กบเฟียงไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฝนออกนี่เพิ่นก็พากันหว่านก้อยขี้ปุ่มเนาะขี้ปุ่มขี้ปุ่มจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องต้นมี ถ้าดอกเพิ่นบานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดอกบานออกมาจ้ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า ยายตึงเห็นขี้ปุ่ม ขวยขี้ปุ่มขวยขี้ปุ่มจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อพื้นคาจ้ะพี่น้องต้นคานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังเจริญเติบโตเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน ก็พากันไถ กบเฟียงเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้องเป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ก็พากันไถ กบเฟียงเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้องเป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ที่เพิ่นกำลังเตรียม ที่จะหว่านข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ ต้นมีอันนี้คือกินบ่ได้จ้ะพี่น้อง มีแต่นก แมลงกินได้ แต่ละคนเรากินบ่ได้เนาะที่เพิ่นกำลังเตรียม ที่จะหว่านข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ ข้างบนนั่น เสียบมันเรียบร้อย เตรียมไถเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่น พอ ถ้าพอเพิ่นอุ้ยพี่น้องจ๋าต้นมียายตึงเห็นต้นมี ดอกก็หอมมากเลยเด้อจ้ะพี่น้องเขาเรียกว่าหญ้าคาจ้ะพี่น้องหญ้าคาก็มีประโยชน์หลายจ้ะพี่น้อง เฮาเกี่ยวแล้วก็ไปทำเป็น นิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำเป็นแผง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พามาดูหน้าเนาะ เตรียมไถ เพิ่นก็ไถไว้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องข่าจ้ะพี่น้องต้นข่านี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังเจริญเติบโตเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน โอ้ยพี่น้องจ้ะ ยายตึงเห็นกิ๊บปม ขวยกิ๊บปมขวยกิ๊บปมจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อพื้น ยายตึงจะให้ดูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องยายตึงเห็นของดี มื้ออื่นเอาเสียมมานำดีบ่นี่ เว้ย ไอ้นี่ก็บ่ใช่เนาะบอกไปก็บอกบ่ถูกดอกพี่น้องกำลังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะพี่น้องเห็นแต่ใบหย่อนลงมานี่ เพิ่นก็เตรียมหว่านข้าวเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้องก็พากันไถ กบเฟียงเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้องเป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ข้างบนนั่น เสียบมันเรียบร้อย เตรียมไถเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่น พอ ถ้าพอเพิ่น ต้นมีอันนี้คือ กินบ่ได้จ้ะพี่น้อง มีแต่นก แมลงกินได้ แต่ละคนเรากินบ่ได้เนาะอุ้ยพี่น้องจ๋าต้นมียายตึงเห็นต้นมี ดอกก็หอมมากเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ไอ้นี่ก็บ่ใช่เนาะบอกไปก็บอกบ่ถูกดอกพี่น้องกำลังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะพี่น้องเห็นแต่ใบหย่อนลงมานี่ เพิ่นก็เตรียมหว่านข้าวที่เพิ่นกำลังเตรียม ที่จะหว่านข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มีประโยชน์หลายเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ถ้ามันหลายๆเพิ่นก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ไปไผ่เป็น เป็นเป็นอันนี่เนาะเขานี่ล่ะจ้ะ พี่น้องจ้าเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง หอมเด้จ้ะพี่น้อง หอมเด้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ พามาชมธรรมชาติพื้นนาอุ้ยพี่น้องจ้ะต้นมียายตึงเห็นต้นมี ดอกก็หอมมากเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ยายตึงจะให้ดูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องยายตึงเห็นของดีมื้ออื่นเอาเสียมมานำดีบ่นี่ เว้ยก้อยขี้ปุ่มเนาะขี้ปุ่มขี้ปุ่มจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องต้นมี ถ้าดอกเพิ่นบานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดอกบานออกมาจ้ะพี่น้องจ้ะเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้องอันนี้ก็มีประโยชน์หลายเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ถ้ามันหลายๆเพิ่นก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ไปไผ่เป็น เป็นเป็นอันนี่เนาะเขา ยายตึงจะให้ดูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องยายตึงเห็นของดี มื้ออื่นเอาเสียมมานำดีบ่นี่ เว้ยที่เพิ่นกำลังเตรียม ที่จะหว่านข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆ